สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อ PX10 จะเรียกเทนหรือว่าน้องเทนเทนก็ได้ครับ
พี่เทนเทน มีอะไรที่กลัวเป็นพิเศษไหมคะ
กลัวการกัดปากตัวเองครับเพราะว่าเจ็บมาก
เออ แต่กัดปากตัวเองก็เจ็บจริงนั่นแหละค่ะ งั้นมาโชว์ความสามารถพิเศษกันหน่อยดีกว่าค่ะ ไหนวันนี้เตรียมอะไรมาคะ
อันนี้เป็นเพลงที่แต่งเองนะ เอามาร้องให้ฟังกันนิดนึงเนาะ อากาศจะหนาวไม่เป็นไร จะเป็นผ้าห่มให้เธอในวันที่เธอหนาวกาย ถ้าเธออยากอุ่นหัวใจ ฉันใจอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ
ว้าเพลงอบอุ่นน่ารักเหมือนผ้าห่มจริงๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย งั้นฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยสิคะ
ฝากติดตามน้องเทนเทนแล้วก็พี่ๆคนอื่นๆกันด้วยนะ ถ้าเกิดชอบน้องเทนเทนก็อย่าลืมโหวตให้กันด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย <laughs>